แม้มวลน้ำที่เข้าท่วมหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดของเมืองไทยจะมากมายเพียงใด มวลแห่งน้ำใจของคนไทยก็มิได้น้อยกว่ากันเลย จากเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นครั้งนี้ เรากลับมองเห็นภาพการช่วยเหลือของประชาชน หน่วยงานเอกชน และศิลปินดาราต่างๆ อย่างต่อเนื่อง รวมถึงบริษัท Summit คอร์ปอเรชั่นก็ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ประสบภัย โดยการเปิดเป็นศูนย์พักพิง เพื่อรองรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากทั่วทุกสารทิศ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ศูนย์พักพิง Summit คอร์ปอเรชั่นสามารถรองรับผู้ประสบภัยได้ถึง 700 คน มีอาหาร 3 มื้อ มีมุมหนังสือ มุมสันทนาการเพื่อช่วยลดสภาวะความตึงเครียด และมีทีมแพทย์คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นยังเป็นที่พึ่งให้กับสัตว์ต่างๆ ที่ลี้ภัยมาพร้อมกับเจ้าของอีกด้วย โครงการเติมน้ำใจให้ชีวิตกับ Summit คอร์ปอเรชั่นโดยคุณณัฐพล จุฬางกูรประธานโครงการ ร่วมเติมน้ำใจให้ผู้ประสบภัย มอบข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็น พร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกคนร่วมกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างเข้มแข็ง และมีสติต่อไป